ถ่ายรูปก็พอแล้ว นั่งไปเลย
แมตช์สามร้อยสามสิบแปด ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ณัฐวุฒิ โคตรพาลิน โกลเกต วรเชษฐ์ เนียมทอง สปิริตบายมณีพงษ์ ลงสนามเจ็ด แมตช์สามร้อยสามสิบแปด ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ณัฐวุฒิ โคตรพาลิน โกลเกต วรเชษฐ์ เนียมทอง สปิริตบายมณีพงษ์ ลงสนามเจ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณเขียด แมตช์สามร้อยสามสิบเก้า ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ณัฐกิจขวัญเย็น ชมรมแบดมินตันจันทบุรี จิรพันธ์สุขประเสริฐ บีวินชลบุรี ลงสนาม สิบหก แมตช์สามร้อยสามสิบเก้า ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ณัฐกิจขวัญเย็น ชมรมแบดมินตันจันทบุรี จิรพันธ์สุขประเสริฐ บีวินชลบุรี ลงสนาม สิบหก กรรมการผู้ตัดสินคุณปู
เอาลูกลงไม่ได้เซฟ จะลูกลงไม่ได้เซฟอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาข้ามไว้ก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพักไว้ก่อนแรง
โอ้ ออกแรงเชียร์หน่อย ไม่เป็นไร หักเข้ามุมเด็กอย่า
เอามุมอ่ะมุมอ่ะเข้ามุมมุมไหนก็ได้ซ้ายขวาได้เอามุมอ่ะ อย่าไปตรงกลางดิ
โอ้ยนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เซฟก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
แมตช์สามร้อยสี่สิบ ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี สุภพลจารุเวชตระกูล วีวินชลบุรี ธนัญชวัฒน์ชัยนรงค์สิงห์ เจ พี อะคาเดมี่ ลงสนาม แปด แมตช์สามร้อยสี่สิบ ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี สุภพลจารุเวชตระกูล วีวินชลบุรี ธนัญชวัฒน์ชัยนรงค์สิงห์ เจ พี อะคาเดมี่ ลงสนาม แปด กรรมการผู้ตัดสินคุณเกต
สวย
แมตช์สามร้อยสี่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี พุทธิพงษ์ทองกลมเที่ยวลากดิน ริมคงยิงโบฟิสลงสนาม ห้า แมตช์สามร้อยสี่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี พุทธิพงษ์ทองกลมเที่ยวลากดิน ริมคงยิงโบฟิสลงสนาม ห้า กรรมการผู้ตัดสินคุณเดียว
เยี่ยมยิง เยี่ยม
เข้ามุม แล้วคิวอ่ะเปลี่ยนเร็วๆสิห้าสิบกว่า เยี่ยม อย่าเล่นอย่าเล่นลูกกาดกับเขานะลูกกาดเราไม่ทัน
แมตช์แมตช์สามร้อยสี่สิบสอง ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี แมทธิว น็อกเกตไทยแลนด์แบดมินตันอะคาเดมี่ ชินโชค รักษาโชคนุกุล วีวินชลบุรี ลงสนาม สิบเจ็ด แมตช์สามร้อยสี่สิบสอง ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี แมทธิว น็อกเกตไทยแลนด์แบดมินตันอะคาเดมี่ ชินโชค รักษาโชคนุกุล วีวินชลบุรี ลงสนาม สิบเจ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณมาร์ค
รอบไหนแล้วพี่ พักตัวรอบที่สอง ออกพักตัว มีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าบ้านรอโรงเรียน กี่โมง
แมตช์สามร้อยสี่สิบสามประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี แทนคุณชุมพล ชมรมแบดมินตันจันทบุรี นลินทร์โชคธีรวัฒนานุกูล โกลเกตลงสนาม สิบสี่ แมตช์สามร้อยสี่สิบสาม ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี แทนคุณชุมพล ชมรมแบดมินตันจันทบุรี นลินทร์โชคธีรวัฒนากูล กอลเกตลงสนาม สิบสี่ กรรมการผู้ตัดสินคุณก้า แมทธิวนกชินโชครักษาโชคนุกูลนะคะ ย้ายไปแข่งในสนาม สิบแปด ค่ะ แมทธิวนกชินโชครักษาโชคนุกูล ย้ายไปแข่งในสนาม สิบแปด แมตช์สามร้อยสี่สิบสี่ ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ชินภัทรแสงปาน ที ดับเบิลยู แบดมินตันคลับบายต้นตะวัน วัฒธิกรกลิ่นสุข วีวินชลบุรี ลงสนาม สิบสอง
ผู้ผสมกับ
แมตช์สามร้อยสี่สิบสี่ ประเภทชายเดี่ยว สิบเจ็ด ปี ชินภัทรแสงปาน ที ดับเบิลยู แบดมินตันคลับบายต้นตะวัน วัฒธิกรกลิ่นสุข วีวินชลบุรี ลงสนาม สิบสอง กรรมการผู้ตัดสินคุณเค้ก แมตช์สามร้อยสี่สิบหก ประเภทหญิงเดี่ยว สิบเจ็ด ปี เกศินีทองคำ สปิริตบายมณีพงษ์ ณัฐนันท์ประพจนาพร โรงเรียนรุ่งอรุณ ลงสนาม สิบเจ็ด แมตช์สามร้อยสี่สิบหก ประเภทหญิงเดี่ยว สิบเจ็ด ปี เกศินีทองคำ สปิริตบายมณีพงษ์ ณัฐนันท์ประพจนาพร โรงเรียนรุ่งอรุณ ลงสนาม สิบเจ็ด กรรมการผู้ตัดสินคุณรัตน์ แมตช์สามร้อยสี่สิบเจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว สิบเจ็ด ปี เพชรรัตน์เพชรพรพงศ์ป้าทองหยอด ฟาริดาศรีใสธีรพัฒน์แบดมินตันลงสนามสิบ แมตช์สามร้อยสี่สิบเจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว สิบเจ็ด ปี เพชรรัตน์เพชรพรพงศ์ป้าทองหยอด ฟาริดาศรีใสธีรพัฒน์แบดมินตันลงสนามสิบ กรรมการผู้ตัดสินคุณแบงค์
เฮ้ยมันเรียกยี่สิบเจ็ดใช่ปะ ไม่ได้ยินไอ้เหี้ย อ้าว
แมตช์สามร้อยสี่สิบแปด ประเภทชายเดี่ยว สิบเอ็ด ปี นโมศูนย์สาธรโบฟิสพวินมหาศักดิ์พันธ์ เจ พี แอล บาทิติพงศ์ลงสนามหนึ่ง แมตช์สามร้อยสี่สิบแปด ประเภทชายเดี่ยว สิบเอ็ด ปี นโมศูนย์สาธรโบฟิสพวินมหาศักดิ์พันธ์ เจ พี แอล บาทิติพงศ์ลงสนามหนึ่ง กรรมการผู้ตัดสินคุณวิน ขอพบ อริยาสัจจทิติยานนท์ที่โต๊ะกรรมการค่ะ ขอพบอริยาสัจจทิติยานนท์ที่โต๊ะกรรมการค่ะ สายน็อกเอาท์ รายการฮาล์ฟแรงนะคะ เลขคู่ออกหมดแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองและนักกีฬาเช็คสายรอบน็อกเอาท์รายการฮาล์ฟแรงด้วยค่ะ สายรอบน็อกเอาท์ประเภทชายคู่ สาย